สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมขุนศรีขายที่ดิน วันนี้พามาเยี่ยมชมที่ดินที่น่าลงทุนมากๆแปลงหนึ่งนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวานะครับ ราคาขายตารางวาละ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาทั้งแปลงอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ค่าโอนค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ เป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะครับสำหรับพิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ในซอยสุเหร่าปากคลองลำรีนะครับ พื้นที่ตรงนี้ขึ้นกับตำบลละหารนะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ส่วนการเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินสามารถเข้าออกได้สองเส้นทางหลักๆนะครับฝั่งด้านนี้สามารถไปออกถนนเส้น สามสี่ห้า ได้นะครับ ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ด้านหน้าของที่ดินนี้ติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะฮะ แนวถนนกว้าง หก เมตรนะมีระบบไฟฟ้าประปาผ่านเข้ามาถึงหน้าที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในซอยก็มีชุมชนคนอยู่อาศัยพอสมควรนะครับ แต่ว่ายังไม่หนาแน่นนะ มีบ้านเรือนคนอยู่อาศัยสลับกับที่ดินว่างเปล่าแล้วก็ที่นานะครับ ก่อนถึงที่ดินของเราจะเป็นบ้านหลังเนี้ยนะครับ ตรงหน้าที่ดินผมจะมีติดป้ายไว้ชัดเจนนะครับ สังเกตได้ไม่ยากนะครับ ส่วนด้านนี้สามารถไปออกถนนกาญจนาภิเษกนะ หรือถนนหมายเลขเก้าได้นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง ก็ถือว่าการเดินทางเข้าออกค่อนข้างจะสะดวกนะครับ ปัจจุบันที่ดินของเราถมไว้เรียบร้อยทั้งแปลงนะครับ รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร แนวลึกอยู่ที่ สามสิบห้า เมตรนะครับ ที่ดินจะหันหน้าไปด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะ แนวถนนกว้าง หก เมตรนะ มีระบบไฟฟ้าประปาผ่านเข้ามาถึงหน้าที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ มีชุมชนคนอยู่อาศัยมีบ้านเรือนอยู่ในซอยนี้พอสมควรนะครับ แต่ว่ายังไม่หนาแน่นนะฮะ จุดเด่นก็คือการเดินทางเข้าออกค่อนข้างจะสะดวกนะ เข้าออกได้สองด้านเลยนะครับ ที่สำคัญที่ดินของเราถมไว้เรียบร้อยทั้งแปลงนะ ส่วนด้านข้างนี่จะเป็นลักษณะลำรางสาธารณะนะฮะ ด้านหน้าก็จะมีลำรางสาธารณะขั้นระหว่างที่ดินแล้วก็ถนนนะครับ ปัจจุบันมีการวางท่อแล้วก็ถมดินเพื่อทำทางเข้าออกไปหาที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ กว้างประมาณ ห้า เมตรนะ สามารถเข้าออกได้สบายเลยนะครับ ที่ดินถมไว้ค่อนข้างจะนานนะ สามารถมาปลูกสร้างได้เลย ส่วนฝั่งด้านขวานี่ก็จะมีบ้านเดี่ยวอยู่หลังหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะ จะสร้างเป็นที่อยู่อาศัยก็เหมาะนะครับ หรือจะสร้างเป็นโกดังเก็บสินค้าก็ยิ่งเหมาะนะ เพราะว่าการเดินทางเข้าออกได้ทั้งถนน สามสี่ห้า แล้วก็ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ หรือสำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาที่ดินแปลงสวยเพื่อสร้างอพาร์ตเมนต์ แปลงนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ด้านข้างนี่เป็นลำรางสาธารณะนะตลอดแนวของที่ดินเลยนะครับ ส่วนที่ดินของเราถมไว้ก็น่าจะนานนะ สามารถมาปลูกสร้างได้เลยนะครับ สำหรับสถานที่สำคัญสำคัญโซนนี้ก็จะมีตลาดสมบัติบุรีนะครับ สามจุดห้า กิโลเมตร ตลาดบางบัวทอง สามจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ไปโลตัสบางกรวยไซน้อยเพียงแค่ ห้าจุดหก กิโลเมตรนะ แมคโครบางบัวทอง ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร ไปโรงพยาบาลบางบัวทอง หกจุดเก้า กิโลเมตรนะ เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตก็เพียงแค่ เก้าจุดสาม กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่มีอนาคตมากๆเลยนะครับในย่านนี้ส่วนนี้เป็นโซนด้านหลังของที่ดินนะเป็นลักษณะสวนมะม่วงของเพื่อนบ้านข้างเคียงนะครับมีชุมชนมีบ้านเรือนคนอยู่อาศัยด้านหลังด้วยนะครับด้านข้างก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินทำเลดีใกล้ความเจริญมีอนาคตนะครับผมว่าที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนนะครับลองเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้นะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ